สเตทเขาจะตัดสินใจสนับสนุนพีระพันธุ์ ให้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากที่คว่ำเศรษฐาในปลายเดือนกุมภาหรือต้นเดือนมีนาคม นี่ก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนไว้
ไทยกรนะครับบอกว่านี่แหละกลุ่มอะไรนะกลุ่มอนุรักษ์นิยมอะไรเนี่ยบอกว่าเขาจะดันพีระพันธุ์นี่แหละเป็นนายกว่างั้นเศรษฐานี่เตรียมหลุดได้เลยนะเขาจะดันพีระพันธุ์เป็นนายกแล้ว นะครับถ้าเกิดมีเหตุการณ์ที่บอกว่าเศรษฐานี่ต้องหลุดนายกนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ครบเทอมด้วยนะเศรษฐาเนี่ยนะครับดูทรงแล้วก็ถ้าดึงหมื่นดิจิตอลไม่ได้นี่ก็คงจะไอ้นี่นะ คงต้องลาออกไม่ลาออกก็ยุบสภา แล้วก็ดัน พีระพันธุ์เป็นนายก หรือว่าอย่างนั้น แม่ แต่ผลงานของพีระพันธุ์นี่โดดเด่นสุดนะ